สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับคุยข่าว 10 โมงนะคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้พิเศษมาก ๆ คุณผู้ชมค่ะ SMS จะมีความหมายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม จากเดิมพิเศษอยู่แล้วเพราะว่าวันนี้นะคะสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะ
อย่างไรคะ
จากเทเลวิสเนี่ยเขาแจกมือถือค่ะ
โอ้โห
พี่ป๋องช่วยกันถือหน่อย
ขอดูหน่อยนะคะ
นะคะ TWZ นะคะ by Televis นั่นเองนี่แจกกัน 2 เครื่องง่าย ๆ นะคะ SMS เข้ามาถามปัญหากฎหมายกับอาจารย์ประมาณนะคะเดี๋ยวจะคัด่เลือกมา
ค่ะ ใช
2 SMS ที่ถามเข้ามาได้โดนใจอาจารย์มากที่สุดก็รับไปเลย
ค่ะ
TWZ นะคะ by Televis 2 เครื่องนี้ต้องติดตามกันให้ดีว่าใครจะได้ไป
ค่ะ ใช่ค่ะ 4221424 นะคะคุยกับอาจารย์มา
ถูกต้องนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปเว็บไซต์เราด้วยนะคะ newstalk10.com แนะนำติดชมรายการกันเข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ประมาณค่ะ
สวัสดีครับน้องลิซ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วง
ช่วง
คุยคดี
คุยคดี
ตีข่าว
ตีข่าวฟู่นี่วันนี้อาจารย์ ตีข่าวกันแบบโอ๊ยแต่ไม้เต็มมือ
เอาเนี่ย เพื่อเป็นการสัมมนาคุณท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราจะแจก
ค่ะ
BB ที่ผมถืออยู่นี่ BB 97นี่ BB 8 by Televis นี่
ถูกต้อง อาจารย์นิ่งๆทำอะไรได้บ้างคะ นอกจากโทรศัพท์ได้
อันนี้เหรอเข้า Facebook อีเมลดูทีวีเล่นเกมฟังวิทยุถ่ายรูป
ถ่ายรูปกล้อง ตั้ง2 ล้านเนี่ย
โอ้โห
ทีวีจอแบนอีกต่างหากดูสิ
ถูกต้องเป๊ะเลย
นะถ้าอยากได้ SMS มาถามกฎหมายอาจารย์ประมาณ เราจะเลือกวันละ2 SMS นะคะ
ใช่ SMS นะครับส่งคำถามข้อกฎหมายที่
ค่ะ
โดนใจ
ถูกต้องลอง
แจกเลยครับวันนี้2เครื่อง
อุ้ย
BB 97เครื่องหนึ่ง
ค่ะ
BB 8 1เครื่องอ้าว
ถูกต้องนะคะ by TWZ นะคะ
แล้วก็ เอาละส่งเสริมทุกท่านสนใจเรื่องกฎหมาย
ค่ะ
บรรดานิติศาสตร์บัณฑิตที่จะเข้าไปเรียน ทนายเตรียมสอบทนายนะครับก็ต้องเตรียมสอบทนายกับอาจารย์ประมาณ
ค่ะ ถูกต้องไปไหนไม่ได้แล้วต้องคนเดียว
เพราะว่าจะเริ่มติววันที่10นี่แหละ10 ตุลาคมแล้วก็เข้าสอบ24ตุลาคม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่โทรศัพท์ไปเลยครับ
โทรไปเลย
02 612 0520ถึง2นี
ใช่แหละนะคะอ่ะมาที่ข่าวกันก่อนดีไหมคะอาจารย์
่ ข่าวเดี๋ยวโทรศัพท์วางก่อน
ด้วย
จะวางโทรศัพท์ก่อนเพราะว่าส
นี่ มีมารยาท
องเครื่องนี้ไม่มีโอกาสเป็นของเราแล้วเพราะเราจะแจกท่านผู้ชม
เพราะเป็นของแม่หนูเดี๋ยวให้ส่งมา ใครที่ส่งอยู่แล้วรีบส่งมาเลยนะมีโอกาสได้เยอะมากเลยนะคะ
คำถามข้อกฎหมายที่โดนใจ
ค่ะย้ำกันอีกทีนะคะของขวัญพิเศษจากรายการให้กับแฟนๆรายการคุยข่าว
ค่ะ
10 โมงที่ส่ง SMS เข้ามานะคะถามปัญหากฎหมายกับอาจารย์ประมาณเราจะแจกกันวันละ 2 เครื่องนะคะนี่
ค่ะ
TWZ นะคะ by twz mobile นั่นเองนี่ให้ดูตรงนี้นี่นะคะเป็นรุ่น BB8 นะคะรุ่นนี้เนี่ยโอ้โห Wi-Fi ก็ได้2ซิมด้วย
โทรศัพท์มาได้อยู่แล้ว
Facebook eBuddy อะไรได้หมดเลยนะคะ
ดูทีวีก็ได้ด้วยนะคะเป็นทีวีจอแบนติดผนังบ้านได้ด้วยเอาไปติดเอง
ถูกต้อง ผนังหน้าได้ไหม
ผนังหน้าติดที่ลิซ่าได้
ไม่ใช่ถ้าอยากได้ SMS 4221424 เดี๋ยวมาเฉลยผู้โชคดีกันค่ะ
ค่ะแล้วเรื่องของสุขภาพด้วยฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะศูนย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชียเขาจัดสัมมนากันนะคะในวันที่2ตุลาคมนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสมาธิสั้นนะคะ hyperactive แล้วก็เรื่องของโรคภูมิแพ้ด้วยถามว่าคุณผู้ชมมีเรื่องสงสัยก็ไปฟังกันได้นะคะฟรีค่ะสำรองที่นั่งกันที่ 028740980 ถึง 4 นะคะ
ใช่แล้วค่ะแฟนๆรายการก็สามารถที่จะร่วมสนุกได้นะคะแล้วก็ติดตามแนะนำรายการได้ด้วยทางเว็บไซต์ของเรานะคะ newstalk10.com นะคะมีภาพรายการย้อนหลังให้ได้ดูกันด้วยเผื่อใครอยากดูตอนไหนเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะก็ไปรับรู้เรื่องดีๆ อือหือ Top 10 ค่ะ เห็นช่วงของเราสาวๆกันด้วยค่ะ
ฮะทำไมคะ
สาวๆจนถึงวันนี้ไงภาพเก่าๆลาแล้วนะคะ
โอ้ยก็ยังสาวอยู่ค่ะเขาบอกลาค่ะขอบคุณค่ะเสื้อผ้าปีแอนเจเดบูตองนะคะมอร์แกนเดอทัวร์แล้วก็แต่งหน้าโดยเครื่องสำอางเมคอัพโตค่ะวันนี้ลาไปแล้วนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ